ความอันตรายรอบตัวนะฮะซุ้มยาดองมรณะในพื้นที่คลองสามวามีนบุรีล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไปแล้วสองรายบาดเจ็บสาหัสอีกสิบสามรายมีคนที่เสี่ยงจะตาบอดจากการดื่มสุราเถื่อนเข้าไปสุราเถื่อนมันมีส่วนผสมของเมทานอลซึ่งเมทานอลเนี่ยเขาไม่ให้รับประทานนะฮะเสี่ยงถึงขั้นที่จะตาบอดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้กรมการแพทย์เขารายงานตัวเลขของผู้เสียชีวิตและผู้ที่บาดเจ็บนะครับคนที่กินเข้าไปนั้นเกิดอาการเป็นพิษจากคลัสเตอร์ซุ้มยาดองขายเหล้านะครับนำส่งโรงพยาบาลข้อมูลล่าสุดคือป่วยไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด รายในจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายนี้มีผู้เสียชีวิตนะฮะสองรายโดยรักษาตัวเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสีต่างๆสีแดงคือป่วยวิกฤตสีเหลืองป่วยเร่งด่วนและสีเขียวไม่เร่งด่วน ส่วนใหญ่เนี่ยจะป่วยวิกฤต สิบสาม รายนะฮะ ขณะเดียวกันส่งตัวไปรักษาแล้วเนี่ยตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับที่เสียชีวิตไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์หนึ่งรายและโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าอีกหนึ่งรายทั้งหมดนั้นเดินทางมาคัดกรองเพื่อเข้ารับการรักษาด้วยตนเองและบางส่วนก็เป็นผู้ป่วยที่เจ้าหน้าที่เข้าไปซีลในพื้นที่ในส่วนของผู้ที่มีอาการต้องสงสัยรายอื่นประกอบอยู่ในจุดที่เป็นคลัสเตอร์ที่ทางกรมสรรพสามิตประกาศออกเตือนไปหกเขตสิบแปดร้านด้วยกันเรามาย้ำข้อมูลกันอีกทีนะครับในหกเขตสิบแปดร้านนั้นเนี่ยก็กระจายอยู่ในจุดต่างๆคุณผู้ชมต้องจำให้ดีเพราะว่าใครเคยไปดื่มตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเข้ามาคัดกรองอาการตัวเองมีนบุรีมีห้าจุดคือซอยสามวาหนึ่งซอยเสรีไทยเก้าสิบห้าซอยบางชันหน้าเคหะรามคำแหงตรงข้ามโรงเรียนสุดใจวิทยาถนนหทัยราษฎร์เขตหนองจอกหนึ่งจุดฮะซอยสุวินทวงศ์หกสิบสี่นอกจากนั้นครับเขตคลองสามวาเก้าจุดเจริญพัฒนาสุเหร่าคลองหนึ่งซอยเจ็ดสุเหร่าคลองหนึ่งซอยเจ็ดสุเหร่าคลองหนึ่งซอยเก้าประชาร่วมใจสิบเก้าประชาร่วมใจสี่สิบสามทับหนึ่งนิมิตใหม่เก้าสามวาสิบเอ็ดทับหนึ่งหทัยราษฎร์สามสิบสามลาดกระบังหนึ่งจุดคือตลาดบึงใหญ่นะฮะเขตประเวศหนึ่งจุดซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบเขตคันนายาวหนึ่งจุดซอยเสรีไทยสามสิบแปด การประชุมของกรมการแพทย์ในวันนี้ครับในการดูแลให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก็ได้รับการประสานจากโรงพยาบาลขนาดใหญ่ต่างๆมารับเอาตัวผู้ป่วยไปทั้งโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลสิรินธรส่วนเรื่องการดำเนินการตัดตอนแหล่งผลิตและแหล่งจำหน่ายทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลสามเนี่ยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่สอบสวนร่วมกับกรมสรรพสามิตนะครับยกตัวอย่างที่หนึ่งซึ่งอันตรายนะครับซึ่งนายแพทย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผอ.โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีท่านก็รายงานนะฮะว่าในส่วนผู้ป่วยวิกฤตที่มีอยู่ในจำนวนนี้อาการหนักใส่เครื่องช่วยหายใจไปสิบสองรายนะฮะมีสองรายที่อาการหนักมากเสี่ยงที่จะถึงแก่ชีวิตขณะเดียวกันปัญหาเรื่องการมองเห็นตอนนี้ ตรวจวัดคุณภาพสายตาไปมีหนึ่งคนแน่ๆที่เข้าข่ายว่าจะตาบอดสนิททั้งสองข้างนะครับโดยปกติแล้วการกลั่นสุราจะพบเมทานอลขึ้นบ้างเล็กน้อยไม่เกิน หนึ่งพัน พี เอ็ม แต่จากการตรวจสอบแหล่งผลิตโรงงานในซอยกาญจนา ยี่สิบห้า ก็พบว่าระดับเมทานอลสูงไปถึง หนึ่งแสน พี พี เอ็ม ที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยปีหนึ่งจะมีผู้ป่วย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ราย ส่วนใหญ่จะเป็นสุราธรรมชาติชาวบ้านต้มกลั่นกันเองผลส่วนประกอบอย่างละเอียดของสุราเถื่อนอยู่ระหว่างการตรวจสอบของศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ในขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบตรกล่าวถึงกรณีนี้นะฮะว่าสั่งการให้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบงานส่วนป้องกันและปราบปรามให้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปูพรมค้นหาเลยฮะปูพรมไปดูบริเวณใกล้เคียงนะครับเขตคลองสามวามีนบุรีนะฮะรวมถึงกำชับให้พื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลสามและสี่ดูแลความปลอดภัยประชาชนตั้งแต่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบที่ต้องสงสัยว่าผลิตเหล้ายาดองที่อาจเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ด้วยหรือไม่นะครับแจ้งเตือนคุณผู้ชมนะครับถ้าใครที่มีประสบการณ์หรือมีเส้นไทม์ไลน์เคยไปดื่มสุราเถื่อนคุณผู้ชมต้องคัดกรองตัวเองก่อนเบื้องต้นนะครับอาการเนี่ยเริ่มต้นก็จะมีอาการแห้งเหมือนดื่มเหล้าทั่วไป วิงเวียนศีรษะปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนรุนแรงหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าหนักหน่อยอาการจะตาพร่ามัวมองไม่เห็นหรือมองเห็นผิดปกติ มีอาการชักเกร็งกระตุกทั้งตัวซึมและเสียชีวิตจากภาวะเลือดเป็นกรดรุนแรงทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อประเมินอาการในเบื้องต้นได้แต่ถ้าใครอาการหนักและต้องการเข้ารับการรักษาโดยด่วนปรึกษาอาการและโทรไปที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะฮะโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์และโรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายต่อชีวิตร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปดื่มสุราซึ่งไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ใช้เมทานอลในการเป็นส่วนผสมในการผลิตสุราอันตรายถึงแก่ชีวิตฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เอาไว้ด้วยนะครับ